พี่เป๊กเคยเห็นกระเจียวพี่โอ๊ตไหมครับ
ไม่เคยเคยไม่เคยแต่ว่าได้ได้ยินคำล่ำลือกันมา
ไม่ไม่ จริงเหรอ
พยายามจะจับลากลากแขนไอโอ๊ตไป
อืม
แล้วดึงไป
เฮ้ยโอ๊ตไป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 อะไรสัตว์แต่มันผิด ถึงว่าเล็บมนเชียวเล็บมนเชียว เฮ้ยโอ้โห
กูเนี่ยแดกเข้าไปเนี่ยกูตอนนี้กูยัง โอ๊ตไปโอ๊ตไปดูบ้านโอ๊ต
แต่ แต่
พี่อุ่น
ครับ
เป็นน้องฝึกงานอ่ะเขาให้มากางเต็นท์ไม่กางอ่ะ
เนี่ยซูเปอร์สตาร์จาก Workpoint Entertainment นะผมอยู่ที่นู่นนะแทบจะอุ้มผมไปทานข้าวลูกอุ่นหิวไหมลูกลูกอุ่นอะไรขาดไหมคุณอาปัญญาดูแลผมอย่างดีอ่ะผมมาอยู่ที่นี่ให้ผมกางเต็นท์เหรอคุณหยง
กางเต็นท์ด้วยค่ะเห็นพี่อุ่นบอกให้ข้อมูลมาว่าชอบแบบไปเที่ยวกับเพื่อน
ผมทำได้ทุกอย่างพี่หยุดเลย พี่หยุดเลย พี่ พี่หยุดเลยไอ้ตรงเนี้ยพี่จะมาขยับแบบนี้ไม่ได้เพราะว่ามันจะทำให้มันคลาดเคลื่อนนี่พี่ต้องทำให้มันเป็น professional หน่อย
พี่อุ่น พี่อุ่นอย่าคิดนาน
ครับ ศึกษาอยู่ปกติตอนที่ไปกับไออีลอนมัสก์นี่เขาจะดีดนิ้วแล้วมันเป็นขึ้นเต็นขึ้นมาเลยเมื่อวานไอ้จัสตินทิมเบอร์เลคเพิ่งชวนไปเดินพันทิปกันโทรชวนไปเดินดูพระพันทิป
จัสตินพ่อเงินซื้อผ้าพันทิป
อ๋อนี่ไง เป็นรูปเป็นร่างแล้ว
แล้วก็จะเป็นสีสีทองต่อครับพี่สีเหลือง
พี่พี่ไปไหน
สีทองเอาไว้ทำอะไรพี่สีทองไว้
ก็มันจะมีด้านด้านข้างนะครับ
อ๋อแล้วก็ปักลงไปเหรอ
แล้วก็ใช่ครับด้านหนึ่งมันปักแล้วก็ร้อย
นี่นี่สีทองเนี่ยเขาเอาไว้เสียบตรงนี้นะเสียบปักขึ้นไปแล้วแล้วมันจะมีที่ยึดทำให้ดีด้วยเออเขาสอนหลายรอบแล้วเราไม่ค่อยฟังไงเร็วๆด้วยเร็วๆด้วยเออ
ไผ่ไผ่ไผ่ ไผ่ไม่ต้องช่วยออกเลยออกเลย
เออ
โอเคครับ
อืม
งั้นเดี๋ยวผม
ชื่ออะไรเขาชื่ออะไร
ไผ่ไผ่
ไพไพไพ
บอกบอกพี่อุ่น
ทำจริงไหมเนี่ยพี่อุ่น
action ได้เลยนะวิ่งวิ่งวนอะไรเงี้ย
วิ่งวนวิ่งวนหน่อยวิ่งวนหน่อย
ให้มันให้มันดูเป็น time-lapse อะ
อันนี้คือ time-lapse แล้วพี่อุ่น
ต้องทำทำเป็นทำอะไรแบบเยอะ
time-lapse มันต้องทำท่าให้แบบ act เราใหญ่หน่อยเออ เออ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 ใช่ใช่
ๆโอ้โหเสื้อขาวเลย
ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้องพี่อุ่นไปอีก เออ ดีมาก เนี่ยทางภาพพี่ทำเยอะละนี่ เออ
เร็วหน่อยเร็วหน่อยนี่มันช้าแล้วคุณดูแม่ฝนหน่อยไฟคุณภัยตาย ไม่ทันแล้ว
โอ้ยได้
เป็นกุชชี่
พี่อุ่นใจแค่นิดเดียวนะอันเนี้ย
มึงไม่บอกกูแต่แรกอ่ะ
พี่โอเขามีอะไรเขาถึงจะเรียกพี่อุ่นมาปกติแล้วอ่ะ
เขาก็เห็นพี่เป็นแค่คู่หู sex worker
ให้ใช้ไหมอันนี้บอกก่อน
ให้ใช้เลยเมื่อไหร่ที่มีอารมณ์ทางเพศเบอร์พี่จะขึ้นมาเป็นเบอร์แรกแล้วค่อยตามด้วยเบอร์แม่เล้า
ที่พูดเนี่ย จริงเหรอ
เพราะว่าจะให้พี่เป็นคนโทรหาแม่เล้าอีกทีเบอร์โทรศัพท์พี่นะแม่เล้ามาก่อนแม่กูอีก
ใครเป็นคนพาใครเข้าวงการนี้ดีกว่าเอออยากรู้
เรียกว่าเราต่างคนต่างเดินตามทางของตัวเอง
แต่ก่อน
แล้วมาบรรจบกันพรหมลิขิตขีดเขี่ยไอ้เหี้ยเดิน
จบกัน <laughs> แต่ก่อนเราจ่ายเองอะดิ
แต่ก่อนใจเอง
แล้วเดี๋ยวนี้อะ
ทุกวันนี้ก็มีคนเปย์ให้แล้วก็ยอมรับ
<laughs> แล้วชอบแบบไหนมากกว่ากัน
อะไรนะ
ชอบแบบไหนมากกว่า
ก็ชอบที่มีเขาอยู่
<laughs>
พูดถึงกูไม่ได้
จะทำงานไหมไอ้ไผ่ไผ่พี่บอกกี่ทีแล้วรีบทำงานหน่อยอ่ะ
อะไร ผมลิขิตขีดเขี่ยเฮียเดินอะไรเงี้ยได้ยินนะได้ยินนะ
เดินมาสั่งกล้องคัดหน่อยพี่พี่
นี่มึงยังสั่งกูอีกเหรอหยง
เฮ้ยฝนลงเม็ด เฮ้ยเดี๋ยวเราย้ายเซตเลยถ้าฝนลงเม็ด
นี่อย่าบอกนะแป๊บนึงนะฝนลงเม็ดแล้วเดี๋ยวสักพักเนี่ยมึงจะต้องบอกว่าพี่อุ่นเก็บพี่อุ่นเก็บใช่ไหม
ไม่ ย้ายเซตเฉยๆก็ไปเซตใหม่
เอาจริงๆเอาจริงๆ อี พี เนี้ยแขกรับเชิญเขาหมดใช่ไหมเลยเอากูมา ไม่มีแขกเข้ามาแล้วใช่ไหม
เออเจอกันนะ
บ๊ายบายพี่วุ้น
เออปล่อยกูไว้เนี่ยแหละอย่าให้พวกกูกูเห็นพวกมึงที่เวิร์กพอยต์นะไอ้ชิบหาย
เฮ้ย
ครับ
สดใสหน่อยดิ
คุณลงไปก่อนสองคนผมพระเอกผมลงสุดท้าย
นี่คุณคุณแบบซึมแล้วเหรอ
ซึมอะไรผมไม่ใช่ส้วม
พี่โด
นี่เป็นไงเอายังลงได้เลยไหมเนี่ย
เดี๋ยวรอพี่โอ๊ตก่อนพี่โอ๊ตยังไม่มาระวังลื่น
ฝากหน่อยครับ
มึงหลอกกูมาพวกมึงอะหลอกกูมาอย่าให้กูไปเจอพวกมึงที่เวิร์กพอยต์นะ ไอ้สัตว์เอ้ยกูจะให้ทีมงานลุมกระทืบมึงมึงอะหลอกกูมาไอ้เหี้ยแขกรับเชิญหมดใช่ไหม บอกกูดีๆก็ได้กูถอดไทยก่อน
คนเฮียอะไรเป็นห่วงไทย ไอ้สัตว์ได้ดูแว่นดิ
เอายังอะ น้องจมน้ำใช่ไหมอย่างนี้เลยอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นี่นี่ผมนี่ผมนี่ผมนี่
มึงมีภาพเลยเหรอไอ้สัตว์
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่พอน้องจะลงใช่ไหม พี่ขาหนูจมน้ำมาหมดแล้วค่ะพี่ช่วยช่วยแอนตูช่วยหน่อยพี่แอนตูช่วยหน่อย
พี่ป๊อปแล้วตัดมาที่ผมอ่ะคือมือผมมาเท้าอย่างเงี้ยนะแล้วแอนอย่างเงี้ยแล้วช่วยพี่หน่อยน้องพี่เต็มที่แล้ว
การที่เราจะรับน้องเนี่ยมันต้องลงน้ำฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราต้องถ้ารับน้อง
เฮ้ย เฮ้ยพี่โอ๊ตบ้านพี่มีโชว์พยูนด้วยเหรอ
อะไร มีเกมอะไรพี่เล่นคุณหยงเย
เดี๋ยวให้งมเหรียญกันไหมแล้วเขาดำน้ำเก่งใช่ปะ
เฮ้ยมามา โอ้โหเดียวอันนี้กูแพ้นะ
พี่ขอนิดเดียวเลยนะ
เออเออ
พี่ถามสั้นๆเลยนะให้กูกางเต็นท์ทำไม
เดี๋ยวให้แข่งกันงมเหรียญนะคะใครงมได้น้อยที่สุดจะต้องขึ้นมาสารภาพบาปในปี สองพันยี่สิบเอ็ด
เอามาดิ
เตรียมอะไรกับพวกพี่ป่ะเนี่ยเอาเลยแกล้งพี่ให้สุดเลย
ไม่มี
มีทั้งหมดกี่เหรียญมีทั้งหมดกี่เหรียญ
มึงโยนกูจากฟาฟ้าลงมาเลยก็ได้หยง
สิบเหรียญค่ะเป็นโทเค็น
มีทั้งหมดสิบโทเค็นนะ
ใช่ค่ะ
ไม่โกงไม่มีเหรียญนะ
ไม่มี
ไว้ใจไม่ได้นะ
ไอสัตว์มีเหรียญแม่งออกมานับก็ต้องเป็นสิบไง
เออ
มึงโง่ปะเนี่ย
เออว่ะ
หมูเหี้ย
โยนแล้วนะคะ
เฮ้ยห้ามโยนเอียงนะเว้ย
อ่า
ทีทีละเหรียญทีละเหรียญทีละเหรียญ
เดี๋ยวดูสิ
เริ่มยังเนี่ย
เดี๋ยวก่อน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 
มึงอ่ะ
ไอ้เหี้ย
มึงไม่อธิบายกติกามึงไม่อธิบายกติกาเหี้ยเลย
ไอ้เหี้ย มึงมึงเหมือนปลาวาฬบูด้า
รีบคนเดียวเลยเฮ้ยมึงให้สัญญาณเริ่มก่อนนะ
เออเฮ้ยมึงไม่ใกล้ๆมั้งเหรอมึงชนตะไกลเลยอ่ะเออ
ไอ้เชี่ยเอียงไปทางบอสคนเดียวเลยไอ้หยอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใส่หัวกูเลยก็ได้
ยอง
เป็นไงบ้างน้อง
ดูแลดูแลดูแลมาดูแลมา
ดูแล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 
เอานะ
อ่ะแป๊บนึงนะมึงเดินไปเหยียบเหยียบมาแล้วไม่ได้ โคตรเหี้ยเลยโคตรเหี้ยเลยมึงเดินไปเหยียบเหยียบเขาใช่ไหมไอ้เหี้ยเนี่ยแม่งเก็บอาการไม่อยู่ แม่งเหี้ยเนี่ยแม่งโกงแม่งเก็บอาการไม่อยู่
โอเคครบแล้วค่ะหนึ่งสองสามปิด
เหี้ย
พี่โอ๊ตฝึกลืมตา
พี่เปิดไฟหน่อยพี่
สิบจ้าสิบสิบ
เฮ้ยมึงเอาเหรียญได้มาแล้วมาฝากไว้ก่อนเดี๋ยวหาย
เฮ้ยไม่ได้ดิพี่
เดี๋ยวหาย
เฮ้ยมีเท่าไหร่นะ มันมีเท่าไหร่นะ
สิบเหรียญ
สิบเหรียญเหรอ กูได้สี่กูรอดดิ
เอามาวางไว้ตรงหน้าเลย
แสดงว่าอาจจะครบแล้วใช่ป่ะ
กูได้สี่แล้ว
กูได้สาม
ไหน มึงได้เท่าไหร่ กูได้สาม
ไหนเอามา
ถ้าถ้าผมได้สามพี่โดนป่ะ
ไม่โดนเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเหรียญมึงเหรียญห้าป่ะเนี่ยไอ้เหี้ย
เรียนเหมือนพี่เลย
โอเค
กูได้สี่ไอ้บ้า
ดูแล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 
กูได้ห้า
เก่งมาก
สังคมครับเอามีดแทงกูเลย มึงฆ่ากูเลย
สามคน
โอ้ไม่ได้กี่เหรียญ
ห้าเหรียญ
กูได้สี่
โอ้ยไม่ต้องนับโอ้ยโอ้ย
ปีสองพันเท่าไหร่นะ
สองพันยี่สิบเอ็ดค่ะ
สองพันยี่สิบเอ็ดเรื่องที่คุณอยากสารภาพบาปคือเรื่องอะไรครับคุณภาคภูมิ
สารภาพบาปเนี่ยมันหมายถึงว่าผิด
สารภาพบาป
ผิดจรรยาบรรณ
อาการเป็นพิธีกร
ผิดศีลห้า
อ่ะ
เออ
ผมไม่ผิดนะผมไม่มีนะผมไม่ได้ร้ายแรงแบบนั้นนะ
แล้วถุงแตกเงี้ย
ถ้าถุงแตกเหรอ
ไม่มีเรื่องอื่นเลย
มันปีอื่น
เฮ้ย มือไม้อ่อนเลย
เอางี้ถามคำถามได้ไหมคุณเคยคบกับดาราไหมดาราศิลปิน
ไม่
แค่นี้โกหกเนี่ยโกหกเดี๋ยวถ้าเลียปากเนี่ยโกหก คุณเคยคบกับคนในวงการไหมครับ
ไม่ครับผมมีแฟนมาแทบจะ คนเดียวเลยแล้ว
The heavy and powerful tail of the sperm whale has the potential to deliver fatal blows.
มีโชว์ปลาบึกด้วยเหรอ
บัลเล่ใต้น้ำไอสัตว์
งั้นพี่อุ่นจะใช้พื้นที่ตรงนี้ล้างมลทินในเรื่องแบบน้องจมน้ำปะ
ใส่ไฟพี่หยงใส่ไฟพี่ครับสังคมครับ
เออพี่พี่อุ่นบอกชาวเน็ตหรือว่าหลังจากนี้อยากให้ชาวเน็ตมองพี่อุ่นเป็นแบบไหน
สังคมครับ ผมไม่ได้ไปบ่อย ผมไปมานิดหน่อย
ไอ้เหี้ยของจองด้วย
ไปแล้วเหรอ
ไปเปล่า
ผมไปมาบ้าง
เออ
ไม่ได้ไปเยอะแต่พอไปแล้วมันก็จะมีวีรกรรมเขาก็หยิบยกมาอำกันแล้วอำถี่มันก็ทำให้เราดูเป็นแบบว่าคนบ้ากามไปเยอะซึ่งโนผมไม่ได้บ้ากาม
จริงไหมที่ออกคนแรกตลอดจริง
ผมออกคนแรกตลอดเพราะผมไวไง
เฮ้ย
อะไรเนี่ย
ไม่ให้ล้างมลทินไงก็ถามอยู่นี่ไง
ออกคนแรกตลอดเหรอผมให้เกียรติเพื่อนๆที่ไปผมออกมาเช็คสภาพก่อนว่าเฮ้ย
มองอะไรมองอะไรระแวงอะไรระแวงอะไร
มีอะไรอีกปะเนี่ย
ไม่มีแล้ว
เมื่อกี้ก็จับโยนลงน้ำอีกแล้วปล่อยคิวอะไรปะเนี่ย
จะล้างได้ไหมเนี่ยมลทินพี่พี่อุ่นเนี่ย
ออกมาเลย
หลอนไปหมด
สัตว์
เอาจริงๆหยอกอำกันครับ
มีแฟนไหมตอนนี้มีแฟนไหม
มีแฟนไหม
แฟนครับโหถ้าถามผมผมต้องถามพี่ว่าพี่มีเวลาให้ผมสักชั่วโมงนึงไหมผมไม่อยากตอบสั้นเพราะว่ามันก็ดูเป็นแบบธรรมดาไปมึงจะแกล้งอะไรกูอีก
ไม่ได้แกล้งไอ้เหี้ย
เราอยู่ที่ part สองแล้วนะเมื่อกี้เละเทะกันไปเดี๋ยวจะให้พี่ๆทานอาหารกันมื้อนี้ปกติเนี่ยพี่จะกินซุกี้หม้อรวมใช่ป่ะ
ไม่ใช่มึงอย่าใช้
มึงอย่าใช้คำว่าปกติ
อย่ารวมกัน
มันไม่ได้ปกติมันนานๆทีมันไม่ได้กินกันเป็นกิจวัตร
ก็เดี๋ยววันนี้ให้กินซุกี้หม้อแยกอะ
อะไรเดี๋ยวมาแป๊บนึงกินก็จะต้องมีอะไรเล่นอีกเหรออันนี้มึงให้กูปลุกผีหรืออะไรเนี่ย
ไม่ใช่เปิดมาในแม่นาคพ่อ
ปกติเคยปลูกไหม
ปลูกผี
เดี๋ยวเล่นเกมเลือกวัตถุดิบลงหม้อของตัวเองค่ะ
ได้
ง่ายๆเลยอันนี้แค่สลับกันชี้ตัวค่ะ
โอเค
เดี๋ยวจะให้อีกสองคนที่ไม่เล่นอ่ะหลับตาเดี๋ยวหยงจะมีคำถามให้พวกพี่แล้วก็ชี้ว่าใครตรงกับคำถามอันนั้น
คำใบ้ไหน
ใช่
โอเค
แล้วเราก็จะไปนับแต้มรวมตอนสุดท้ายค่ะมันก็จะเป็นจำนวนรอบที่จะได้หมุนวัตถุดิบงั้นให้น้องเล็กเริ่มก่อนไหม
โอเค
ครับผม
งั้นคุณถามพี่สองคนหลับตา
ใช่ค่ะพี่โอ๊ตกับพี่
เลยเนาะ
โอเค
ใช่ค่ะใครกรนดังที่สุด ใครฟอคนในวงการเยอะที่สุด ใครเสี่ยงคุกที่สุด ใครที่สรรพากรควรโทรหามากที่สุด
ดีๆนะ
ใครหวั่นไหวกับเพื่อนร่วมงานง่ายที่สุด จริงปะดูจากอะไร
ไม่ต้องเสือกไม่ต้องถามไม่ต้องถามต่อมึงมีหน้าที่แค่ถาม
โอเคได้แล้ว
ต่อไปตาใคร
พี่ป๊อปดีกว่าค่ะ
มา
พี่ป๊อปชี้ใครเสียน้ำตาง่ายที่สุด ใครง้อสาวบ่อยที่สุด
เฉย
ใคร จะได้แต่งงานก่อนกัน
เพราะท้อง
ใครคลั่งรักที่สุด
คลั่งรักนี่หมายถึงว่ามากครั้ง
แบบว่า
เงียน
ไม่ใช่ถ้ามีความรักแล้วคลั่งรักอ่ะคลั่งรักอ่ะ
คลั่งรัก
เออ
โอเค
เคยเห็นปะเคยเห็นปะ
เฮ้ยไม่ต้องถามต่อหน้าที่มึงคือถามแล้วก็ข้ามไปอีหยง
โอ้โห แล้วมึงแก้ตัวแทนมันทำไมอ่ะ
ไม่ใช่กูรู้
อะไร
นี่กูพูดอะไรได้ปะเนี่ย
อยู่
เราตา
อยู่เฉยหลับตาหลับตาอยู่เฉย
ก็เห็นเถียงกันนึกว่าลืมตาแล้ว
หลับตาอยู่เฉย
ใครที่คุณเคยด่าลับหลัง อ่ะข้อสุดท้ายแล้วใครที่น้อยใจที่สุด
มาตากู
ยังไงวะเนี่ยอ๋อผมหลับตาเหมือนเดิมผมหลับตาเหมือนเดิมกับพี่ป๊อป
หลับ หลับตาเลยเหรอ
แล้วหลับตา
ไอ้เหี้ย
หลับตาเหมือนเดิมเลยเหรอ
ใครอึดที่สุด
เรื่องอะไรวะ
เล่นกีฬาป่ะหรืออะไร
ใดๆ ใดๆไม่ไม่ทางเพศ
พูดมาเลยเรื่องอะไรเรื่องทางเพศหรือเปล่า ถ้าเรื่องทางเพศอะไอเนี่ยแป๊บเดียว ไอ้นู่นอะดูท่าทางก็ไม่น่าช้าเอางี้แล้วกัน
ชี้
ได้นี่
เฮ้ยกูเออ
หลับตาที่หลับตา
เอาหลับตาไอ้เหี้ยบูลลี่
บอกเลยกูสี่ชั่วโมง
เหรอ
หาไม่เจอหาไม่เจอ
ใครดื้อที่สุด ใครติดเกมที่สุด ใครคุยโทรศัพท์นานที่สุด
คิดว่านู่น กดล็อกพี่กดล็อกพี่
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยหุ่นตด
ไอ้เหี้ยอ้วน
ไอ้เหี้ยหุ่นตด
ใครที่คุณเคยด่าลับหลัง
มึงชี้ไม่ถูกหรอกเชื่อกู
เคยด่าทั้งคู่อ่ะ
ครบแล้วครบแล้ว
บากูหมุนกงจักรเองเลยก็ได้
ได้เลยครับมาได้เลยจ้ะ
โทรสั่งเด็กแล้วโทรสั่งเด็กแล้ว
จะถึงแล้วใช่ไหมไม่ไม่ใช่คอนโดจ้ะเป็นเป็นเป็นบ้านเลยครับ
แล้วแล้วแล้ว
ให้เขามาถึงแล้วเขาโทรมานะ
ไว้
ไป
มัน
โอเคครับ
อุ้ย
เหมือนวันนั้นเลยเหมือนวันนั้นเลยอ่ะ
ให้กูเล่าป่ะไหนๆมารายการกูแล้วนานๆมาที
อะอยากอยากฟัง
ถ้าถ้าคุณเล่าผมก็แลก
ให้กูเปิดคลิปมาแล้ว
โอเคกินข้าวดีกว่า
เดี๋ยวว่ามีของพิเศษให้ค่ะสำหรับคนที่โดนชี้เยอะที่สุดตอนนี้คะแนนออกมาแล้ว
อืม สัตว์ใครโดนเยอะที่สุด
ชี้โดนชี้ไปแปดค่ะแปดเรื่อง
พี่ป๊อปอ่ะ
พี่โอ๊ตค่ะเดี๋ยวหยงจะเสิร์ฟเซตอาบน้ำนะคะส่งตรงจากเคอรี่ที่ไม่ใช่ลูกค้าค่ะแต่ว่าเขาอยากมาส่ง
ไอหยงมันทำการบ้านมา
หูหยงตะกร้าใช่เลย
ใช่
ตะกร้าใช่เลย
อันเนี้ยก็คือทำการบ้านมาเดินมาแล้ว
ตะกร้าใช่เลยแต่ว่ามึงพลาดตรงไหนรู้ป่ะ
ดู ตรงไหน
ตะกร้ามันแน่นกว่านี้ของอะมันต้องวางตั้งแล้วมันจะเสียบแน่นกว่านี้
อ๋อ
รู้เยอะจริงๆ
สิ่งที่มึงขาดไปคืออะไรไหม
อะไร
เจล และถุงยาง
อ่ะ ดีใจกับคนที่ได้เซตอาบน้ำด้วยนะคะ
สบู่ผิดนะ
ดมหรือยังถ้าบอกว่าผิดอ่ะ
โอ้อันนี้ใช่แต่ว่าผิดสีสีเขียวอันนี้บอกเลยว่าผิดต้องเป็นสีม่วงเพราะถ้าอันนี้กวกปากแล้วอมแสบ
เห็นไหม เออ
เนี่ยมึงไม่ทำกันบ้าน
คนจริงว่ะ
พี่โอ๊ตจะได้หมุนแปดรอบค่ะพี่ป๊อปได้หมุนห้าแล้วก็พี่อุ่นได้หมุนสอง
คือหมุนคือจำนวนที่เราได้กินเหรอ
คือจำนวนรอบที่เราจะได้หมุนว่าเราจะได้วัตถุดิบอะไร
กูได้สองอันเหรอ
ใช่ แดกแค่นั้นแหละดูผอมแค่นี้แดกเลยเยอะแยะแล้วนี่น้องทรายครีเอทีฟใหม่ของเราต้องเปิดหน้าเปิดตาหน่อยน้องๆเขาจะได้รู้ว่านี่คือพนักงานใหม่ของเราเอาใครก่อนเอาใครก่อน
เปิดวาร์ปหน่อย พี่โอ๊ตก่อน
มึงกดสวิตช์ให้มันหยุดได้ไหม
อะไรอ่ะ
ส่งหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์ให้คนที่เจ้าชู้กว่าคุณ
ส่ง
เจ้าชู้ไก่โอ๊ตเหรอ
ไม่มีแล้วนะเจ้าชู้กับโอ๊ตอ่ะ
ให้กูส่งไหมล่ะ
เดี๋ยว
กูให้ตัวเองก็ได้อ่ะ
เอาอะ
อ่ะจบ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 กู
โอ๊ต
นี่แม่งแม่งน้องแม่งโคตรเท่เลยว่ะคนเนี้ย
รับพวกแทนพวกมึงเอง กูกูรับแทนพวกมึงเอง
เฮ้ยเฮ้ยมีย้อนมีย้อน
สัตว์ไอสัตว์ย้อนเกต เนื้อสไลด์เด้งสู้ลิ้นไปอะไรกูหมุนต่อเลยนะเนื้อสไลด์เด้งสู้ลิ้นเอามาสองเสิร์ฟเลยครับส่งฟองเต้าหู้ให้คนที่รู้ความลับของคุณเยอะที่สุด เอามาสองที่เลยจ้ะ ส่งน้ำปลาให้กับเพื่อนที่มีน้ำตาเรื่องความรัก
อือหือ
ผมรับเอง
อืมนี่ ไม่ใช่หุ่นตดอีกแล้วไอ้แม่
ไอ้เหี้ย
ส่งน้ำปลาให้กับเพื่อนที่มีน้ำตาเรื่องความรักส่งพี่ป๊อปเลยครับ
อ่ะ ไอ้เชย
ผักกาดขาวใหญ่ยาวอวบส่งน้ำจิ้มแจ่วโดยร้องเพลงแจวแจวมาแจวจ้ำจึกน้ำไหลเลือคิดถึงคนแจวเล่นแจวมาแจวจ้ำจึกน้ำไหลเลือคิดถึงคนแจวเพื่อนแจวอยู่ที่นี่
อ้าว อืม
เพื่อนแจวอยู่ที่นี่แต่คนหน้ารวมกันกันแล้วแพม
อ่ะมาให้กูเลยอะไรเนี่ย
อ้าวแจว
อะไรเนี่ย
ไอ้สัตว์
ก็ร้องเพลงแจวเฉย
รอบสุดท้ายแล้วค่ะ
น้ำจิ้มสุกี้ของดีประจำแคมป์ครับ
พี่อุ่นสองสิทธิ์หมุนดีๆ
ประคองไว้อ่ะได้โอเค ส่งฟองเต้าหู้ให้คนที่รู้ความลับของคุณเยอะที่สุด
เอามาให้กูเลย เอามาให้กูเลย
แล้วไม่ได้ของตัวเองด้วย
เออมีแค่สองอันน่ะ แล้วเมื่อกี้ไอพี่โอ๊ตก็ส่งให้แต่พี่ป๊อปอ่ะกูได้แต่ดมน้ำคุโรบุตะกูแล้วตอนเนี้ย
ไปไปต่อหมุนรอบสุดท้ายพี่อุ่น
นี่มือสั่นเซินหมดแล้วหิวมาเดี๋ยวส่งอีกกูกระโดดถีบไอ้เหี้ยนี่เลยนะเนี่ยเอาอีกแล้วส่งอีเต้าหู้นี่อีกแล้ว
ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย มึงกดสวิตช์ใช่ไหม
หมุนใหม่หมุนใหม่หมุนใหม่ไป
ล็อกเลยล็อกเลย
กูเป็นลมพากูไปโรงพยาบาลเนี่ยนะกูหิวแล้วหลอกกูว่ายน้ำหลอกให้กูกินสไปซ์ไอ้เหี้ยไปลงเซ็ตผักสุกี้ฮาเลยนะ
เย่น้ำหนักมันไม่ได้
โอ๊ยว้ายดีใจจังเลย
อะไร
ส่งฟองเต้าหู้ รู้ความลับ โอ้ยมึงก็ชีวจิตนะโอ๊ตเนาะแดกแต่ฟองเต้าหู้ พอจะมีเมตตาให้ผมอีกสักทีไหม
ไปพี่
มึงหมุนล็อกเองเลยดิมึงดูแล้วหมุนล็อก
เออหมุน
เออ
เองเลย
ล็อกเองอยากได้อะไรให้ให้หนึ่งสิทธิ์ให้หนึ่งสิทธิ์
ล็อกเลยล็อก
หมุนดิหมุนดิ
บุญพาวาสนาส่งไอ้เหี้ย
น้ำหนักมันได้แค่
โอ๊ย ส่งเต้าหู้ให้คนที่รู้ความลับของคุณเยอะที่สุดว้าย
เฮ้ยกูไม่อยากกินแล้วจะพูด
ผมรอพี่ป๊อปดีกว่าเผื่อพี่ป๊อปได้ส่งอะไรให้ผมบ้าง
โอเค
อ่ะนะ
เอาเลยจ้ะ
ครั้งแรก
เฮ้ยมือซ้ายกูทำอะไร
ยึบหยุดเลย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 หยุดหยุด
คือ
ส่งน้ำจิ้มแจ่วโดยแพงแก้ว
แจวมาแจวจ้ำจึกน้ำซิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว
ไป
แจวมาแจวจ้ำจึกน้ำจิ้งไหลยึกยึกถึงคนแจว
เอ้า น้ำจิ้มไหนยึดยึด
แจวเรือไปหาป้ารวยแจวเรือไปหาป้ารวยเชิญคนหัวได้ยินน้ำจิ้มแจ่วครับขอบคุณครับ
อ่ะ
โอเคส่งให้พี่โอ๊ต
ผ่าน เฮ้ยเฮ้ย อ๋อไม่อยากเป็นคนหัวเอาไปไอ้อุ่นไอ้อุ่นเป็นคนหัวครับ
ยอมเว้ย ขอน้ำจิ้มก็ยังดีวะ
ไปส่งน้ำปลาให้เพื่อนที่มีน้ำตาเรื่องความรักให้ใครดีคะ
น้ำตาน้ำตาเอ๊ะเคยเห็นไหมนะ
ให้ใคร
อ่ะโอ๊ตเอาไปกิน
อ่า
เอ้ยมึงเคยมีน้ำตาเรื่องความรักไหม
งั้นวันนี้ผมแข็งแกร่ง
อ่ะไม่ต้องแดกไอ้สัตว์ไอ้โอ๊ตเอาไปแดก
เฮ้ย อ่าพี่โอ๊ต ชุดหมูจูกรูได้กินเองได้กินเองไม่ต้องส่งให้ใคร
คืออะไรวะ
อันนี้ไม่มีส่งเสริงเหรอ
ไม่มีค่ะ
วันนี้ผมมีน้ำตาด้วยความรักเลยเนี่ย
เอาน้ำปลาไปไอ้สัตว์
เอาน้ำปลาไปสัตว์
ต่อไปค่ะอีกสองสิทธิ์
โอ้ได้ชุดหมูจูกูอ่ะ
โอเคค่ะน้ำจิ้มซุกี้ของดีประจำแคมป์
อะไรอ่ะ
ผักกาดขาวใหญ่ยาวอวบค่ะ
ผมหิวมากตอนนี้ผมให้ผมทำอะไรก็ได้ผมขอกินหน่อยเถอะแล้วดูพี่ได้หมูได้เนื้อ
คุณ คุณไปที่ไหนบ่อยที่สุดครับ
น้ำซุปโคตรคูลครับ
ไม่ใช่
พันทิพย์งามวงวาน
ให้ที่
เดอะมอลล์งามวงวานครับ
อืมเมลาบ
มายาลาบไปน้อยแล้วเพราะว่าเด็กน้อย แล้วคุณไม่ชอบไงวันนั้นที่ผมไปแล้วคุณก็บอกว่าที่นี่ไม่ดีอุนเด็กแม่งนวดแรงไปหน่อยนึงเออแล้วก็ตูดไม่ค่อยใหญ่อะ
ฮะ
แต่พี่ไม่ต้องห่วงนะพี่
มึงอยากกินอะไรนะมึงอยากกินอะไร
ผมรักพี่แล้วผมไม่พูดซีซัวหรอกที่พี่เลียตูดหมอนวดผมก็ไม่พูด
อ่า มึงอยากกินอะไรนะ
เดี๋ยวนะ
แบ่งเนื้อกูได้นะแบ่งเนื้อ
ฮะ
เดี๋ยวนะ
กูได้นะ
ไม่เป็นไรพี่อย่าเพิ่งหล่นดิผมไม่พูดเรื่องซีซัวที่พี่ชอบแอบถุงยางไว้ในกระเป๋ากล้องผมไม่พูด
ลนลนเฮียอะไรสัตว์
เฮ้ย
หลอกผู้หญิงมาดูหมาไงแล้วก็พาขึ้นห้องชั้นสามแล้วก็
เดี๋ยวนะหลอกผู้หญิงไปดูหมามันไม่กี่เดือนนี้นี่หว่า
มาดูหมาใช่มาดูหมาห้องพี่ไหมพอมาถึงไอ้ทองกวาวก็นั่งอยู่เฉยๆไม่มีใครดูมันเลยพาขึ้นชั้นสามเปิดแอร์เบอร์ยี่สิบสอง
ได้
เออ
ไปดูหมาคือชั้นสามเขามีหมาอีกตัวเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าร้องเสียงดังนะ
ล้อร้องไง
ยังไงอ่ะ
หมาอะไรวะมันป่วยปะวะ
เฮ้ยไม่รู้มึงหิวป่ะเนี่ยถามจริง
หิว
แบ่งเนื้อกูกินได้นะ
ได้แล้วใช่ไหม
ใช่
ได้ยังโอ้
ไอ้เหี้ยเนี่ยพี่
ได้เลย
ได้แล้วเหรอ
มึงเห็นไหมมึงดูมึงดูพี่มึงคนดีขนาดไหนจริงหรือไม่ที่ที่คุณเนี่ยเป็นเด็กเดินถุงยางคุณออกไปซื้อถุงยางให้เขาแล้วก็คุณกลับมาซื้อผิด
โอ้ย ไม่ได้ผิดเขาไม่ระบุไซส์
อ๋อเหรอ
ผมก็ซื้อไซส์ผมมาออกมาเป็นหมูยอเลยรัดติ้ว
จริงหรือไม่ที่คุณใช้ถุงยางบ้านผมจนหมด
อุ้ย
และหลวม
อันนี้ไม่กินละ
ทำไม
แดกเลยแดกเพื่อ
ไม่อยากถามหรอ ไม่อยากถามหรอ
ไม่อยากตอบแล้ว
มีความลับอะไรจะแฉอีกไหม
จริงหรือไม่ที่คุณบอกผมว่าในบั้นปลายชีวิตคุณจะสักชื่อผมลงบนตัวของคุณ
ผมไม่ได้พูดแบบนี้ผมบอกว่าผมจะสักชื่อเขาไว้ที่ลูกกับ
เฮ้ย
อุ้ย
กับซ้ายโอ๊ตกับขวาปาโมด
แล้วถ้าแบบแล้วคนสักบอกว่าไอ้เหี้ยไม่พอไอ้เหี้ยไม่พอ
มันชื่อชื่อยาวหรือสั้นฮะ
ก้มๆอยู่ขอโทษพี่ได้แค่ปลา แล้วก็โอโอมา
ไม่ไม่
เออไม่ได้ได้แค่ปลาพี่แต่ถ้าโมดต้องขึ้นสะดือพี่ไหวปะล่ะ
นิดหน่อย
ที่สนิทกันก่อนที่จะเป็นแบบเส้นทาง สุกี้หม้อรวม
บี เอ็นเคเหรอ
เฮ้ยจริงๆจำได้เพิ่งนึกออกว่า
ไม่ไม่ไม่
ว่าผมเจอพี่โอ๊ตครั้งแรกอ่ะที่รูทเลยผมไปรูทกับเพื่อนตอนนั้นพี่ยังไม่ได้เปี้ยงป้างขึ้นมา
อ่า เดบิวต์ไม่ได้เดบิวต์เหรอ
รู้จักแค่พี่ซานิแล้วเพื่อนๆก็คุยกันว่าเฮ้ยนี่พี่ซานิกับใครวะอีกคนนึงอ่ะไอตาอ้วนนี่ใครวะแต่เขาเท่นะเขาจะมีแบบเคลาๆตอนนั้นพี่จะรู้สึกว่าผมจะรู้สึกพี่คล้ายๆพี่ว่านตอนนั้นวัยรุ่นชอบเขาเพราะว่าเขา diver แล้วก็ร้องเพลงเพราะด้วยแล้วก็ไป รายการไหนก็จะสนุกสนานครับสังคมฟังให้ดีตอนนั้นเนี่ยผมจำได้ว่าเขาก็มีปัญหา เรื่องหัวใจแต่เขาเป็นคนจริงจังกับความรักนะถ้าเขาจริงจังกับใครเขาทุ่มเทเขาเป็นคนคลั่งรักพอสมควรรักจริงแต่เด็กเหมือนจะไม่เล่นด้วย
เฮ้ยลงละเอียดนะเราอะ
แม่งเงาใช่ป่ะ
พี่ผมก็บอกเขาว่า
เงาใช่ป่ะ
ผมไปถามเพื่อนผมอะ ที่เวิร์กพอยต์เฮ้ยมึงรู้ไหมว่าว่าเขามีแฟนหรือยังเพื่อนผมเนี่ยกระซิบผมเนี่ย
เออ
กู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 ไม่ไม่แน่ใจ น้องชายน้องชายหยุดหยุดก่อนน้องชายหยุดก่อน
คนใต้แหละ
ของใต้คนใต้จริงๆ
ของใต้เลยเหรอ
คนใต้เรียกเมียมาด้วย
เฮ้ยแล้วคนใต้ทำไมมึงไม่แจ้งความ
ไม่คนเจอคนตายคนตายแล้วคนตาย
โอ้ยสาดตกใจหมดเลย
ไม่ต้องเล่าเหี้ยอะไรเลยสัตว์
อยากกดไม่ได้ไม่ไหวเก็บโทรศัพท์